สวัสดีครับวันนี้BigChornรถบ้านมาปิดการขายนะครับให้กับพี่อ้อยพี่แอนนะครับมาจากชลบุรีเลยคันนี้นะฮะพี่อ้อยพี่แอนบอกว่ารอเล่มได้นะครับ แต่ว่า กลัวนะครับว่าจะไปก่อนถ้าเล่มมานะก็วันนี้ก็วิ่งมานะครับ แล้วก็ติ่งเล่มไว้อย่างที่ผมบอกในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวไปถามพี่อ้อยกับพี่แอนกันนะว่ารู้สึกไงบ้าง เราได้เห็นรถนะพี่อ้อยพี่แอนรู้สึกไงครับได้เห็นรถแล้ว
ดีมากเลยค่ะตรงปกสวย
ตรงปกไหมครับพี่ ตัวจริงกับในคลิปนี่
ตรงปกเลย
ไม่ต่างกันเนาะ
สวยมาก
ไม่มีแต่งภาพนะ
อ่า
เนาะ
เครื่องดีช่วงล่างดีลองขับมาแล้ว
เออแอร์เออเป็นไงพี่ แอร์แอร์แอร์เย็นไหม
เย็น
ดูว่าเฮ้ยมันนั่งที่นี่ยังไม่ได้จับยังไม่ได้นั่งเลยด้วย
<laughs> แอร์เย็นแอร์เย็นทดลองขับแล้วแอร์เพลงเพลงก็เพราะแอร์ก็เย็นสภาพรถก็โอเค
แอร์เย็นแอร์เย็นเพลงเพราะเพลงเพราะ เออเออ ครับราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญนะครับแล้วราคาย่อมเยาแต่ไม่ต้องพูดตัวเลขนะพี่
จ้าโอเค
อ่า โอเคครับก็เดี๋ยว พี่อ้อยพี่พี่แอนมีอะไรจะพูดไหมบอกกับ เอฟ ซี หน่อยฮะ
อ่า ซื้อรถแล้วดีประทับใจถูกใจจ้า
อ่า
ให้ทุกคนมาลองดูได้นะ
อ่า
ถ้าคนสนใจ
อ่ะ
พี่เขาคนจริง
คนจริงใช่ครับคนจริงครับไม่ใช่คนคนกระดาษแบบจ่าเฉย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมนะครับแล้วก็พี่ทองมีแล้วก็พี่อ้อยพี่แอนเนี่ยต้องลาไปก่อนนะขอให้รถคันนี้นะครับค้ำคูณพี่อ้อยพี่แอนพี่ทองมีนะครับ ช่วยหาเงินหาทองนะแล้วก็ขับไปไหนก็มีแต่ ความปลอดภัยนะครับผมวันนี้ลาไปเลยนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม
เรา